ปัญหาการบาดเจ็บทางใจ จากสงครามบาดแผลที่ ไม่มีเลือด สมรภูมิการรบ การได้รับบาดเจ็บเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงได้ยาก แต่ความเครียด ความกลัวอย่างรุนแรง จากสงครามทำให้ทหารเกิดอาการทางจิตประสาทที่เรียกว่า ความเครียดจากบาดแผลสงคราม พันเอกเดวิดแรปแห่งหน่วยรบ 785 เรียกมันว่า บาดแผลที่ ไร้โลหิต ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งปัญหาทางใจของทหารที่ไปรบในสงครามก็เริ่มเป็นที่รู้จักในวงวิชาการเวลานั้นเรียกกันว่า ชิลช็อก ผู้ป่วยอาจหมดสติ หรือมีอาการมึนงงสับสนทางจิต เช่นเดียวกับสมองถูกฝังด้วยสะเก็ดระเบิดจนช้ำบวม ในสงครามโลกครั้งที่สองเรียกว่าการช็อกในจิตใจ หรือเรียกสั้นๆว่า อาการเครียดจากการรบ แต่ที่นิยมเรียกกันติดปากทั่วไปว่าประสาทสงคราม ส่วนในสงครามเกาหลีและสงครามเวียดนามเรียกว่าหมดแรงรบ แต่ไม่ว่าจะเรียกอะไรก็ตาม สาเหตุหรือต้นตอของมันก็คือสงคราม ต้นตอของ ประสาทสงครามก็คือสงครามอันก่อให้เกิดความอ่อนล้าทางร่างกายและจิตใจกับทหารบางคนที่ไม่เข้มแข็งพอ อาการอาจเริ่มตั้งแต่นอนไม่หลับ เหนื่อยจัด อารมณ์ที่ขัดแย้ง และขวัญในการต่อสู้ตกต่ำอันทำให้เกิดอาการหรือพฤติกรรมอื่นๆตามมาเช่น ไม่รู้สึกหิว หวาดกลัวเสียง มีอารมณ์เครียดจัด เศร้า รู้สึกผิดบาป คอยระวังตัวตลอดเวลาราวกับอยู่ในสนามรบ เกิดอาการที่เรียกว่า CUSID Conversion Symptom อาการคล้ายเสแสร้งมารยาเช่นอาการตาปวดข้างเดียว หูหนวกอัมพาต แขนขาเป็นบางครั้งบางส่วนและคืนสู่ปกติได้เอง ไม่สนใจโลกภายนอก กลัวอย่างที่ไม่ควรกลัวหรือโฟเบีย เช่นกลัวปืน เครื่องแบบ เหรียญตราและอะไรๆที่เกี่ยวกับสงคราม นักจิตวิทยาประมวลสาเหตุของประสาทสงครามว่ามีอย่างน้อยที่สุด7ประการ 1. ความกลัวและวิตกกังวลของทหารเอง ว่าบุคลิกภาพของทหารคนคนนั้นมีความทนต่อภาพการบาดเจ็บล้มตายไปต่อหน้าต่อตา ของเพื่อนทหารได้เพียงใดรวมถึงความรุนแรงน่ากลัวของสงครามซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญเช่น ในสงครามอิรักที่มีความรุนแรงชวนให้วิตกกังวลค่อนข้างมาก โดยเฉพาะการพลีชีพขับรถชน หรือคาร์บอม 2. ความไม่เป็นมิตร และการคาดเดาได้ยากว่าอะไรจะเกิดขึ้น สงครามทหารทั้งสองฝ่ายต่างเป็นคนแปลกหน้าของกันและกัน อีกทั้งไม่รู้เลยว่าศัตรูจะมาจากไหน จากอะไร และเมื่อไหร่จะเกิด ทั้งระแวงว่าชาวบ้านหน้าตาซื่อๆธรรมดาอาจเป็นนักฆ่าทันทีที่เผลอ สิ่งของรอบตัวไม่ว่ารถยนต์ กระป๋องน้ำมันอื่นๆ ฝ่ายตรงข้ามอาจใช้เป็นอาวุธลับที่ก่ออันตรายได้เสมอ 3. ความจำเป็นต้องฆ่าเพราะถือว่าอีกฝ่ายเป็นศัตรู และอาจฆ่าเพราะความระแวง ฆ่าเพราะคนเหล่านั้นเสมือนสิ่งสกปรก พยายามสร้างความรู้สึกว่าฆ่าสัตว์หรือปีศาจ เป็นกลไกทางจิตแบบหาเหตุผลเข้าข้างตน ไม่ใช่ฆ่าคน ทำให้ฆ่าง่ายขึ้น เช่นกรณีฆ่าล้างหมู่บ้านที่ไม้ลาย ประเทศเวียดนาม ขณะฆ่าหรือทรมาน ผู้กระทำน่าจะมีอารมณ์ฟุ้งจัด ระแวงจัดบางคนบอกว่าการฆ่าเป็นว่าเล่นแบบนี้เป็นสงครามไร้ความรู้สึก 4. การอยู่แนวหน้านานเกินไป ทหารที่รบอยู่แนวหน้าจะเกิดการเบื่อหน่ายคิดถึงบ้าน คิดถึงครอบครัว อื่นๆจนเกิดความรู้สึกวิตก หวาดหวั่นส่งผลให้ความเชื่อมั่นและการตัดสินใจดีๆ จะหายไป ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งทหารแนวหน้าเครียดมากเพราะการสับเปลี่ยนมีน้อย ทหารส่วนใหญ่อยู่นานเกินไป 5. พื้นฐานเดิมๆของทหารที่มีภูมิหลังสบายมาแต่เยาว์วัย ได้รับการปกป้องประคับประคองเกินไป หรือ ครอบครัวนักบวชมีแนวโน้มจะเครียดได้ง่าย 6. ขวัญกำลังใจของกลุ่มหรือหน่วยต่อสู้ ถ้ากลุ่มหรือหมู่มั่นคงเด็ดเดี่ยว เหนียวแน่นไม่กลัวตาย ห่วงใยเอื้ออาทรกันความเครียดจากบาดแผลสงครามก็ไม่อาจจู่โจมได้ง่ายๆ 7. หัวหน้าคุณภาพ การศึกษาวิจัยพบว่า ภาพลักษณ์ของหัวหน้าสำคัญมาก หากเป็นภาพพ่อที่อบอุ่น หรือพี่ชายที่เข้มแข็ง ทหารย่อมกล้าแกร่งและไม่รู้สึกเดียวดาย 7 ประการคือเหตุอันสัมพันธ์กับประสาทสงครามในสมรภูมิต่างๆทั่วโลก ไม่ว่าสมรภูมิ รบเล็กหรือใหญ่ ในสงครามอิรัก สหรัฐอเมริกา การประเมินช่วงหนึ่งพบว่า กองทัพสหรัฐอเมริกามีทหารเสียชีวิตไป 1,200 คน ได้รับบาดเจ็บทางกายไม่น้อยกว่า 8,400 นาย ในจำนวนนี้มีบาดเจ็บทางใจ ประสาทสงครามประมาณ 1,280 นาย โดยทหารที่ต้องอยู่ท่ามกลางสมรภูมิที่ต้องระวังตัวตลอดเวลาจากศัตรูรอบตัวที่มองไม่เห็น ซึ่งอาจเป็นชาวบ้านสิ่งของต่างๆ จนเกรงและพร้อมตลอดไว้ ก็เป็นสาเหตุให้บาดเจ็บและเสียชีวิตได้